สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องสยามพระเครื่องนะครับผมนะใน EP คนรักพระสมเด็จนะครับ EP ที่ 25 ครับผม คนรักพระสมเด็จ ศรัทธาพระสมเด็จนะวันนี้ก็กลับมากันแล้ว EP ที่ 25 ครับ ก่อนจะไปชมองค์แรกนะพี่นี่เบอร์โทรนะติดต่อที่นี่ แอดไลน์ส่งรูป ติดต่อพูดคุยนะครับ แจ้งที่อยู่นะ ที่เบอร์หรือว่าไลน์นะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม ไปชมองค์แรกกันเลยนะครับพี่ๆ EP นี้เด็ดแน่นอนนะครับ EP นี้เด็ดจริงๆ องค์แรกเป็นนี่เลยครับพี่ เขาเรียก6ชั้นอกตันนะวัดเกตชัยโยนะผมนี่ พี่ๆดูพิมพ์กับเนื้อนะค่อนข้างสวยเลยนะค่อนข้างสวยนะโค้งๆนิดนึง เนี่ยครับพี่ๆดูนะ6ชั้นอกตันนะครับ6ชั้นอกตันนะ ไม่แตกไม่หักนะครับ อันนี้แค่เป็นรอยร้าวๆนะร้าวๆนะไม่ได้หักนะครับ6ชั้นอกตันนะดูเนื้อนะครับพี่ๆดูนี่ โอ้สวยครับ เนื้อดีนะครับเนื้อดีนะพี่อย่างนี้นะ ค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับสวยดีนะครับสวยเลยนะพี่ มีบิ่นตรงมุมนิดๆนะ ด้านข้างนะพี่ๆให้ส่องเนื้อกันดูเนื้อกันนะครับ นี่ องค์นี้เอา 1,000 นะครับรายการที่1นะครับพี่ๆ ต่อไปรายการที่2นะครับนี่เป็น ระฆังพิมพ์ใหญ่นะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะองค์นี้เลี่ยมเงินนะพี่เลี่ยมเงินนะ เลี่ยมเงินมีห่วงนะครับมีห่วงนะผมถอดไว้นะพี่เลี่ยมเงินนะ เลี่ยมเงินเปิดหลังนะเป็นตลับเป็นตลับไม่ได้เลี่ยมเป็นตลับนะครับ องค์นี้สวยเลยนะ เลี่ยมเงินเป็นเลี่ยมเงินใหม่นะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมเงินใหม่นะ เป็นตลับเงินใหม่นะครับ ก็จะเงาๆประมาณนี้นะตลับเงินใหม่ ก็คือไปคล้องได้เลยครับไปคล้องได้เลยนะ นี่ แกะผมแกะเปิดให้ดูนะเปิดให้ดูนะ นี่ฮะประมาณนี้นะครับพี่ๆนี่ ดูเนื้อองค์พระนะ สวยครับองค์นี้แบบพิมพ์แบบ เนื้อจัดพิมพ์สวยนะครับองค์นี้นะ เนื้อจัดพิมพ์สวยนะพี่ๆนี่ เดี๋ยวตีกล้องให้ดูนิดหนึ่งนะพี่ เนื้อจัดครับพิมพ์สวยนะเป็นโซนแบบหนึบนุ่มนะครับพี่ๆ มวลสารครบเลยนะครับอันเนี้ยมวลสารครบๆนะ เนี่ยครับพี่ๆ สวยครับพร้อมเลี่ยมเงินพร้อมตลับเงินนะครับพี่องค์นี้นะเอา 1,300 แล้วกันนะพี่รายการที่2เอา 1,300 แล้วกันนะครับ ต่อรองกันได้นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ต่อไปรายการที่3นะครับ เป็นบางขุนพรหมครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆ บางขุนพรหมนะครับนี่นี่ น่าจะเป็นกุใหม่นะ กุใหม่นะครับเพราะคราบกุเยอะนะครับ เป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นี่ ดูพิมพ์รอบๆก่อนนะ ที่ผมสังเกตมาผ่านๆมาครับบางขุนพรหมนะองค์พระจะเล็กกว่าวัดระฆังนิดหนึ่งนะเล็กกว่านิดหนึ่งนะจะดูทรงเล็กกว่านิดหนึ่ง แต่พิมพ์อะไรต่างๆจะคล้ายๆกันนะแล้วก็ต่างกันที่คราบกุ นะครับ แต่บางครั้ง วัดระฆังบางองค์ก็องค์เล็กก็มีนะครับ โอ้โหแน่นปึ๊กเลยนะคราบอะไรนะพี่ คราบกุคราบหินดินทรายอะไรนี่พี่ทับถมกันเนาะ แน่นปึ๊กเลยนะครับ เนี่ย องค์นี้เอา900นะครับรายการที่3นะ ต่อไปรายการที่4ครับเป็นนี่ บางขุนพรหมฐานคู่นะ เป็นฐานคู่นะครับองค์นี้นะพี่ ฐานคู่เนาะ ฐานคู่ฐานคู่ใช่ใช่ นี่ครับ นี่ ด้านหลังมี โดนเหงื่อโดนอะไรนิดๆนะครับนี่ แต่พระค่อนข้างสมบูรณ์นะครับพิมพ์ค่อนข้างสวยนะ เนื้อแน่นๆนะครับเนื้อแน่นๆ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับแล้วก็ตีกล้องกันเนาะ ตีกล้องสักนิดหนึ่ง นะ เนื้อธรรมชาติดีนะเป็นธรรมชาติดีนะครับพี่ๆองค์นี้เอา700นะครับรายการที่4ต่อไปรายการที่5นะครับอ๋อนี่ เขาเรียกว่าวัดเกตชัยโยนะครับ6ชั้น อกตลอดนะครับอกตลอดนะนี่ อกตลอดก็คือดูตรงนี้นะครับพี่ๆนี่ ตรงนี้นะ ถ้าอกตันก็ตรงนี้ก็จะแบบเป็นตันๆนะครับแล้วก็เป็นร่องตรงปลายนิดๆนะ แต่อันนี้เป็นอกตลอดนะครับก็จะยาวมาอย่างนี้นะ หูรัศมีเลยครับเนี่ย6ชั้นอกตลอดครับองค์นี้สวยครับเนื้อสวยครับ เนื้อสวยพิมพ์สวยนะแต่มีตรงนี้นิดนึงนะนี่ตรงนี้นิดเดียว มีอะไรเลาะมีแบบว่า ยุบยุบน่าจะตั้งแต่การปั๊มนะครับเนี่ย มีนิดหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้ แต่สวยครับสวยเนื้อสวยพิมพ์ลึกครับกดลึก เนี่ยครับกดลึกเลย เนื้อก็ธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวดู เนื้อธรรมชาติดีนะพี่ๆนะ หูต่างๆเกต มีตรงนี้ยุบนิดนึงนะ ชั้นเชิญ นี่ด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ตรงนี้รายการที่5 800นะครับพี่6ชั้นอกตลอดนะ ต่อไปรายการที่6ครับรายการที่6เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะ องค์นี้สวยนะมีคราบลักกับคราบลักคราบทองนะพี่ องค์นี้พิมพ์ชัดกดลึกเลยนะครับ เนื้อจะแก่งๆแห้งๆนะแก่ปูนนะ แต่มีคราบลักคราบทองนะพี่ กดลึกดีจังเลยครับดูเส้นซุ้มอะไรนะพี่ ต้องตัดชิดซุ้มแบบนี้นะพี่นี่ตัดชิดซุ้มนะวัดระฆัง รักแห้งเลยนะครับ รักทองแห้งเก๊กเลยนะพี่ เกศทะลุด้วยนะครับพี่ๆเกศทะลุซุ้มนะ ให้ดูคราบรักคราบทองเนื้อนะพี่ ค่อนข้างแห้งเลยนะนี่ เนี่ยครับ เก่าจริงครับรักเก่ากึกเลยนะครับ เศษทอง องค์นี้เอา700แล้วกันนะครับรายการที่6ครับ ต่อไปรายการที่7นะเป็น7ชั้นนะมีองค์เดียวนะครับ EP นี้นะ7ชั้นนะใครเร็วใครได้นะครับ เป็น7ชั้นนะครับนี่พิมพ์นิยมเลย องค์นี้กดตื้นๆนิดๆนะแต่พิมพ์สวยครับพิมพ์สวยมีคราบ น่าจะคราบรักนะคราบรักนะ ครับ เนี่ยครับพี่ๆแห้งครับแห้ง คราบรักอย่างเดียวนะครับองค์นี้ คราบรักบางๆนี่ กดตื้นนิดนึง มีทั้งกดตื้นกดลึกนะธรรมชาตินะครับกดมือนะครับสมัยก่อนนะครับพี่ๆ มีลึกมีตื้นนะ มีบิดเบี้ยวมีอะไรนะครับนี่นะ ก็คือเป็นความธรรมชาติเลยนะครับ รักค่อนข้างแห้งนะ มีรักบางๆนะรักบางๆนะ เนี่ยครับพี่ๆรักบางๆนะครับนี่สวยครับ ตรงนี้เอา700เนาะ700พออ่ะ ต่อไปองค์สุดท้ายนะ เป็นระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะ ผมดูเป็นพิมพ์ใหญ่นะถ้าผิดพลาดขออภัยนะครับนี่ เนื้อแบบว่า ยังไงอะแบบเก่าอะเก่าธรรมชาตินะพี่เนี่ย มีรอยปาดๆนิดหน่อยนะครับ มีบินบินนะองค์นี้เนื้อจะแก่งๆนะแข็งแข็งแก่งแก่งแน่นๆมีบินบินไปเนาะ 3-4 ที่นะครับนี่ แก่งๆแน่นๆนะครับองค์นี้ นี่ครับ ดูชอบแล้วค่อยเช่าค่อยซื้อกันนะครับดูให้ถูกใจนะ ไม่เอาจองแล้วนะครับไม่มีเนาะจองไม่เอาแล้วนะครับพี่ๆแบบโทรมาจองไว้ก่อนอย่างเงี้ยผม ขออนุญาตไม่ให้แล้วกันเนาะขอให้คนที่พร้อมนะครับขอให้คนที่พร้อมรับเนาะ จองผมไม่ให้แล้วนะครับ เพราะว่าบางท่านจองแล้วทิ้งเลยนะครับจองทิ้งเลยเราก็เก็บไว้ให้เนาะ จองแล้วไม่เอาอย่างเงี้ยโอ้โห บางทีลูกค้าท่านอื่นจะซื้อเราก็เก็บไว้ให้ นะครับไม่มีจองแล้วครับ บอกกันไว้ก่อนเนาะ นี่ครับเนื้อนะลองดูลองดู ลองดูนะครับนี่ ถ้าถูกใจก็ค่อยตัดสินใจซื้อนะดูให้ถูกใจก่อนนะครับ องค์นี้เอา700พอพี่องค์สุดท้ายนะของ EP นี้วันนี้ก็สวัสดีครับ